วันนี้มาเป็นเกียรติร่วมงาน 5 ปีไอคอนสยามเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจนะรู้สึกดีใจเพราะจริงๆแล้วไอคอนเนี่ยพีพีเขามาบ่อย
อ่า
เขามาบ่อยมากเขาเป็นแบบ
รู้ได้ไง
เออเป็นไง
ลูกค้ารายใหญ่ของ
เออ
ไอคอนสยามผมก็ได้มาบ้างแล้วก็ค่อนข้างประทับใจทุกครั้งที่ได้มาครับจริงๆก็ตกใจเหมือนกันนะ5 ปีแล้วกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่6อะไรเงี้ยเรายังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มาไอคอนสยามยังรู้สึกว่า
ครับผม
เราได้รับความรู้สึกที่ดีและ fresh ทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ครับ
ก็เล่นใหญ่มากๆครับ งานเปิดไปทุกคนก็คงเห็นกันแล้วว่าโอ้เล่นใหญ่จริงๆแล้วก็แบบ
ยังไงใหญ่ยังไงอะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ยังไง
เห็นชุดก็รู้
ฮะ
ชุดก็รู้ชุดคนก็
เห็นชุดก็รู้
ชุดง่ายๆอีกแล้วเนี่ย
รู้ชุดพีก็รู้
สบายสบาย
สบายๆครับผม ก็ดีใจครับที่ไอคอนสยามเดินทางมาถึง 5 ปีแล้วครับผมก็ขอให้ห้างไอคอนสยามเนี่ยแบบปังๆแบบนี้ตลอด
มันเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยในการที่จะมาถึงที่นี่ให้ได้
ใช่ครับ ก็จริงๆแบบนอกจากแบบเหมือนจริงๆมันเดินทางง่ายด้วยครับผมไม่ว่าจะแบบทางน้ำหรือว่าจริงๆแบบทางแบบมีรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้มาด้วย
อ่ะฝากหน่อยฮะ5 ปีสำหรับไอคอนสยาม
ครับก็ฝากไอคอนสยามให้กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครบรอบ5 ปีแล้วยังไงผมว่าปีที่6 7 8 9 10ไอคอนสยามก็จะยังคงเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่ของกรุงเทพหรือประเทศไทยนะครับผมแล้วทุกคนก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยียนทุกๆการเปลี่ยนแปลงของไอคอนสยามและการพัฒนาของไอคอนสยามด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับไอคอนสยามนะครับผมก็จริงๆอยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะว่าโซนต่างๆในห้างเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนมา explore มาดูกันว่าจริงๆแล้วในไอคอนสยามเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและน่าประทับใจมากขนาดไหนครับ
อ่ะโอเคบิวกิ้น Tempo คอนเสิร์ตครับยังไงครับลูก
ครับผม
success มาก
ก็ดีใจที่ผ่านมันมาได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ลงไปทำอะไรหลายอย่างลงไปพัฒนาตัวเองหลายอย่าง
ลงไปทำยังไงลงไปทำยังไง
ลงไปแล้วก็
เออ
ทั้งแบบเรื่องของการ perform การร้องกันอะไรเงี้ย
perform ยังไง
อะไรแล้ว ก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าเราได้เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยเงี้ยเราก็ได้ท้าทายตัวเองขึ้นไปเยอะเหมือนกันครับเราก็ดีใจที่ผ่านมันมาได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะมีหลายอย่างที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันได้
หลายโชว์นี่คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับคนดู
ครับ
เป็นไงแต่ละโชว์เป็นไงครับบิวกิ้น
ก็ผมว่าเราพอมันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเราก็พยายามจะทำอะไรให้มันพิเศษสมกับการเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกแหละเราอยากให้คนมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผ่านมาที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือความรู้สึกที่มันดีเท่าเดิมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันต้องดีกว่าเดิมพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้ว เราก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วคนชื่นชอบหรือว่าคนแบบมาถึงแล้วคนได้รับความรู้สึกที่ดีกว่าที่เคยเป็นกลับบ้านไป
เกสรับเชิญก็คน
ไม่งั้นพี่ถามเรื่องซีน วิวที่เปิดตัวเราสองคน
ซีนวิว
เรารู้สึกไงบ้างที่
ซีนวิวเหรอฮะ
อะไรคือซินวิวอ่ะ
ซีนวิวมันสูง
อ๋อมันเปิดตัวแบบสูง
เดี๋ยว
แล้วไป
ถ้าพี่พีคิดเหมือนพี่แสดงว่าใช่
อ่า
เรารู้สึกไงบ้างมันต้องเปิดตัวตรงนั้นแล้วมันต้องเดินมาตรงกลางก่อนที่มันจะลงมาเรา
เราสะพานก็อาจจะไม่
ก็มันก็มีสั่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่ามันสูงค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้แบบซ้อมกันมาแล้วเนาะสำหรับซีนนั้น
ซ้อมตอนไหนซ้อมตอนไหน
เอ้า
ซ้อมตอนไหน
ซ้อมหลายตอนมาพี่ขอฟ้องเลย
ยังไงยังไงฟ้องมา
ยังไงบ้าง
คอนเสิร์ตนี้นะหนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตหนูอีกนะ
<laughs>
อื เหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะ
อ่า
ค่าตัวก็ไม่ได้นะ
หรอ ฟรีหรองานนี้
แล้วเขาจ่ายเป็นอะไรลูก
เขาจ่ายไปอะไร อ้าว
อ๋อฟอนนั้นคือ
อะไรนะ
ค่าตัวเหรอลูก
delay ข้างหลัง delay เพิ่งรู้
หรือว่าเขาให้ตั้งแต่วันแรกไปแล้ววันแรกที่เขาหอมแก้มเรา
ยิ้มอะไร
ฟรีก็ได้
พอถ้าวันนั้นพีพีไม่ยอมก็คือจะได้ค่าตัวแต่พอเราปล่อยให้ปล่อยจงปล่อยใจให้เขาหอมปุ๊บอะจบ
พี่ไปดูภาพได้เลยหนูไม่ได้สมยอม
อ่า
เราโดนลักขโมยนะพี่เนาะ
ใช่ มาขโมยแบบจูบแรกของหนูอย่างเงี้ย
อ่ะไม่อย่างนั้นวันนี้เราจบคืนพี่อนุญาต
อะไรเนี่ย
ไปกันใหญ่ละ
จังหวะนั้นคือยังไงครับพี่เหวอไหมฮะหรือยังไงจังหวะนั้นคือยังไงฮะ
อะไรครับ ก็ตกใจนิดนึงครับผม แต่ก็เล่นๆกันนี่แหละครับผม
เออตกใจนิดนึง ทำเป็นตกใจโถ แหม
แต่คนติดแท็กว่าเป็นแฮชแท็กพีชนะอีกแล้วจ้ะ
อะไรนะฮะ
เขาบอกว่าโครงการพีชนะอีกแล้ว
ยังไงพีก็ชนะตลอดไปจ้ะ
เพราะพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้
วันนี้อยากชนะอีกสักทีไหมจ๊ะ
ถ้าทำวันนี้ชนะน็อกเลยนะ
เดี๋ยวให้พี่หนุ่มหอมแก้มทีนึง
วันนี้ชนะไม่ได้เพราะว่าต้องให้ไอคอนสยามเขา
อ่ะเอาคืนมาเฮ้ย อย่างส่วนวันแรกหอมไปแล้ววันที่สองก็มีเสียน้ำตา
แบบ เอาคือแล้วตั้งแต่วันแรกแหละ
เป็นยังไงบ้างกับซีนนี้
อืม
ทำไมร้องไห้อ่ะ
เออเออวันที่สองร้องไห้แต่วันแรกนะ
อ้าว
ก็พี่พีแหละบิวฮะ
พี่ว่า อืม
พี่พีเขารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าทำยังไงจะร้องไห้เขาก็ตั้งใจจี้ให้ผมร้องไห้
ใครจะไปรู้
เธอแหละรู้
เออ เต้นไปหลายวันทั้ง2 วันที่เราให้ทั้ง2 วันเลย
จริงๆแล้วตั้งแต่วันรันทูเลยฮะ
เอาจริงเหรอ
มันเดินทุกวันเลยครับผมว่าหมายถึงว่าพอเนี่ยเราเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่านานๆเราจะแบบ
เออ อ่าฮะ
คือผมว่าด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันเราคุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้พูด อะไรที่มันแบบเปิดอกคุยอะไรจริงๆจังๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราคุยกัน ในบริบทหรือว่าในเนื้อหาแบบนั้นมันก็จะไปทัชความรู้สึกเรา
อ่า พี่เป็นไงฮะตอนนั้นตอนที่เห็นน้ำตาเขาตอนเห็นน้ำตาเขาเป็นไงฮะอยาก
อะไรนะครับ
พี่ร้องก่อนทุกทีอ่ะ
เข้าไปซับไหม เอาจริงเหรอพี่ร้องก่อนเหรอ
พี่ร้องก่อนทุกวันนะ
เออ
ร้องตั้งแต่ห้องซ้อมแล้ว
<chuckles>
ครับผมก็จริงๆดีใจกับเขาแล้วครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดแบบว่าแสดงความยินดีอะไรกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วหมายความว่าเราทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็พอได้มีโอกาสได้พูดความในใจอะไรเงี้ยดีใจกับเขาจริงๆที่แบบ
อืม
อ่ะไหนพูดซิไหน
เหมือน
อ่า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 
พูดซิ
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวร้องไห้ตรงเนี้ยหรอก
อ่า
ใครร้องก่อนแพ้
เออ
เออ
ก็ดีใจกับเขาครับผมเหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขาเขาตั้งใจมากๆเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ โอ้7-8 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เขาแบบ ขึ้นเวทีโรงเรียนจนวันนี้เขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองเราก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามากๆ
อย่างพอคอนเสิร์ตมันประสบความสำเร็จหลายคนรู้สึกว่าอยากเห็นเราคู่กัน
ผ่าน
เป็นคอนเสิร์ตคู่กันมันจะมีไหมในปีหน้า
คอนเสิร์ตคู่กัน
บิวกิ้นไม่อยากทำหรอพี่
ไม่แต่ดูนะบิวกิ้นคือมีพิรุธแล้วนะเลิ่กลั่กนะ
อะไรนะ
ด้วย
พี่ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าคอนเสิร์ตปีหน้าจะมีคู่กันไหม
มีโอกาสคอนเสิร์ตคู่กันไหม
บิวกิ้นเก็บความลับไม่อยู่
พี พี
ดีดี
ตอบดีกว่า
ดีดี
พีพีตอบดีกว่าให้พี่เพราะว่าพีพียังไงผมก็ตามพีพีอยู่แล้ว
อ่าพี่ต้องมาตอนนั้น
เพราะฉะนั้นให้พีพีเป็นคนตอบดีกว่า
อ่า
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
ใช่
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
แต่พี่ก็ไม่สามารถตอบได้
เออ
เพราะว่าตอนนี้พี่ปวดหัว
ปวดหัวอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เออปวดหัวละ
เดี๋ยวแล้ว
ปวดหัวพี่มันแบบ 3-4 ทุ่มมาเนี่ยมันแบบ
เออ
อ่า
ต้องนอนแล้วต้องนอนแล้ว
ใช่มันเป็นเวลานอนแล้ว
แล้วบิวกิ้นว่ายังไงคอนเสิร์ตปีหน้า
ก็ตามพีพีครับผม
ปวดหัว
คือถ้าเขาอยากโอ้อะไรนะ ถ้าเขาอยากทำผมก็ยินดีอยู่แล้วผม happy จะทำอยู่แล้วแล้วก็อยู่ที่เขาอยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
คิดโชว์ไปแล้วยังจ๊ะ
ฮะ
คิดโชว์ยังเอ่ย
เดี๋ยวสิเพิ่งชงสิ รอพีพีรอพีพีครับผม
80 เพลง
ว้ายกี่วันหนู
<laughs>
แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้อง
เพราะหลายคนว่าถ้ามันมีจริงขึ้นมามันจะติดปัญหาเรื่องคิว
อ่า
ตรงนี้เราจะต้องแบบว่าเว้นบางแบงค์ไว้ก่อนว่าช่วงกลางปี
แล้ววงเล็บเป็นคิวของพีพีด้วยนะเพราะคิวผมมันง่าย
อ่า
โอ้โห
พี่เหมือนอยากพูดพี่เห็นนะ
อ่ะพี่อยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้
ไม่ชี้แจงดีกว่าเพราะว่าแบบ เขาก็ตั้งใจทำงานไง เป็นชื่นชมแล้วกันชื่นชม
แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้องรัชมังแล้วนะ
โอ้โห
จะมีคนดูหรือเปล่า
แต่เราไหวมาถ้าเป็นราชมังเราต้องเดินรอบ
เออเดิน
ก็เกินไปลูก
อ๋อ
ราชวังราชมัง
ราชวัง
ราชมัง
ราชวัง
ราชมังราชมัง
ราชมังเราจะเดินไหวไหม
อะไรนะฮะ
ถ้าเป็นราชมัง
ที่ไหนก็เดินไหวครับผม
ระดับนี้บิวกิ้นเขาไม่เดินแล้วพี่เขาต้องลอย
โอ้โห ลอยเพราะอะไรเพราะผมมีสลิงตั้งใจทำโชว์ไง
แต่ที่
นี่ได้สาระกันบ้างไหมฮะเนี่ยตั้งแต่คุยกันมา
พีพีนิดนึงคุณแม่
เมื่อวาน
อาการคุณแม่
รู้สึกว่าหลายคนก็
กลับบ้านแล้ว
ที่แบบ
ครับผม
คุณนายได้กลับ
กลับบ้านแล้วครับผมก็คุณแม่ได้กลับบ้านแล้วครับก็เพิ่งกลับมาวันแรกเป็นเมื่อวาน
ค่ะ เอาจริงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นี่
ก็คุณจริงๆคุณแม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็มีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านด้วยครับแล้วก็อาการต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะมีการ check up คุณแม่ทุกๆแบบ2อาทิตย์1อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ไปตามที่คุณหมอสั่งครับผมแต่ว่าคุณแม่ก็จะมีอาการแบบว่าลืมเรื่องราวแบบบางอย่างไปแบบนิดนึงครับแต่ก็ยังด่าหนูได้อยู่
แต่ก็ค่อยๆรื้อฟื้นความจำกลับมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมก็ตามอาการแหละครับหมายความว่าถ้าร่างกายเขาดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆกลับมา
ก็คือช่วงนี้เวลาที่ต้องพักฟื้นพักผ่อน
ใช่ครับก็ช่วงนี้เขาก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยอะไรเงี้ยเหมือนเขาลืมวิธีเล่นแบบ Facebook อะไรพวกนี้ไปด้วยแหละโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย
จริงๆตรงนี้อาการนี้คุณหมออธิบายไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร
ก็จริงๆพี่ว่ามันจะเกิดจากการอักเสบของสมองเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ตัวโรคที่เขาเป็นด้วยคือตัว autoimmune ครับก็คือแบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองครับผมมันก็เลยทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์กับเรื่อง memory บางอย่างของเขาไปด้วย
เหมือนก่อนหน้านี้หนูก็เครียดตอนนี้โล่งใจแบบสบายใจ
โล่งครับโล่งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตื่นที่ ICU อะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเหมือนเราทุกคนก็แบบพยายามเฝ้ารอกันอยู่ว่าแบบเอ้ยเขาจะดีขึ้นไหมแล้วแบบเหมือนการรักษาอย่างเงี้ยมัน active จริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาแบบโเคจำแบบจำชื่อเราได้จำแบบคนในครอบครัวได้จำเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็เออดีใจมากๆจำได้เขาเรียกชื่อคนแรกเลย
จำบิวกิ้นได้ไหมฮะ ว้า จะบิวกิ้นให้กำลังใจตลอดเวลาเลยไหมฮะลูก
ก็ผมว่ามันคือให้กำลังใจทั้ง คุณแม่เขาแล้วก็ตัวพีพีแล้วก็คุณป๊าป๊าพีพีแล้วก็พี่สาวพีพีอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเป็นการให้กำลังใจทั้งครอบครัวมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเวลามีปัญหาอะไรหมายถึงว่าเราก็ช่วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ผมก็หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราช่วยอะไรกันได้ทั้งทางใจหรือเราทำอะไร ผมก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วหมายถึงว่ากลับกันผมว่าถ้าวันหนึ่งผมมีปัญหาพีพีเขาก็พร้อมจะช่วยผมเต็มที่เหมือนกัน
ค่ะ
พี่พีพอคุณแม่กลับมาคุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคุณแม่เหรอครับ เหมือนพฤติกรรมเขาเปลี่ยนนิดนึงแบบจากคนแบบเคยกินเผ็ดอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออไม่อยากกินเผ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้เขายังกินอะไรไม่ค่อยได้ด้วยครับผมเพราะว่าเหมือนเขาเคยใส่เครื่องช่วย
อ่า
หายใจมามันเลย
อ่า
ค่ะ
แบบยังมีแผลอยู่แบบในช่วงคอช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เขาก็ยังกลืนอะไรได้ยากครับแล้วก็ต้องทำกายภาพต่อไปเรื่อยๆ
แล้วคุณหมอเขาสั่งห้ามหรือต้องดูแลใกล้ชิดอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อาจจะเป็นห้ามพวกพอมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยก็อาจจะห้ามเรื่องการแบบออกไปแบบตะลอนๆใช้ชีวิตข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยครับผมเพราะเขากลัวว่าเสี่ยงว่าจะติดเชื้ออะไรเงี้ยเพราะมันมีโอกาสติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไปครับ
โอเคนะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ